ปลาส้มปลาตะเพียนนะฮะผมซื้อมาจาก ที่เขามาออกบูธนะฮะอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับวันนี้มาอยู่ที่บ้านเพชรลังการนะครับบ้านของ นายกพงษ์นะฮะ มื่อนี้จะมาเห็ดเมนู ปิ้งปลาส้มห่อใบตองนะครับก็บรรยากาศ ตอนเย็นๆฝนก็เพิ่งหยุดตกนะฮะ แล้วก็นี่ฮะเราจะได้ยินเสียงเขียดเสียงกบนี่ร้องระงมไปทั่วนะฮะนี่คือบรรยากาศแบบที่บ้านนายกพงษ์นะฮะบ้านพี่พรนะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านค้อนะฮะอำเภอเมืองขอนแก่นนี่แหละมาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มหาวัตถุดิบกันครับเริ่มแรกก็คือไปเอาใบตองไว้มาห่อปลาส้มก่อนผมมีปลาส้มมาแล้ว แต่ว่าเราไปเตรียมใบตองกันนี่ครับอ่ะ ตามมาครับ บรรยากาศ หลังบ้านนะครับ บ้านเพชรลังการนะครับของท่านนายก พงษ์นะฮะ นี่ มาเราก็จะมาดู ใบตองกล้วยนะฮะนี่กล้วยด่างหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะฮะ อันนี้มันต้นไม้อยู่อันนี้ไงก่อนเรามาดูนี่ เราจะเอาสัก ก้านหนึ่งนะฮะสวยๆนะดูใกล้ๆครับ มาเลยครับช่างภาพมาเลยครับ เราจะเอาสักนี่ฮะก้านนี้ นะครับเนี่ยฝนตกใหม่ๆคุณผู้ชมดู หน้ามันยังค้างอยู่เลยนี่ ปึ๊บมา ทีนี้มาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ เราจะเอาอันนี้นะครับ แล้วก็ ตัด ชุบ นี่โอ้โห ฝนตกใหม่ๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมังน้ำฝน ยอด เนี่ยครับฝนตกใหม่ๆมันสวยงามนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ย ไปล้างก่อนเสร็จแล้วก็จะไปห่อปลาส้มนะฮะมาตามมาเลยครับ
Green Nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
ครับพอได้ ใบตองกล้วยมานะเราก็จะมาตัด อันนี้ก็เป็นปลาส้มนะครับนี่มาดูใกล้ๆครับ อันนี้เป็นปลาส้มปลาตะเพียนนะฮะผมซื้อมาจาก ที่เขามาออกบูธนะฮะอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นปลาส้มปลาตะเพียน2ตัวตัวบักเอฟเลยนะฮะ ก็ข้างในเนี่ยคุณผู้ชมดูครับนี่เขาจะเอาข้าวเนี่ย ยัดไว้นะฮะอันนี้จะทำให้ปลาเนี่ยเปรี้ยวนะครับเป็นปลาส้ม นะครับซื้อมาจากเขาบอกบูธนะเป็นสินค้าโอท็อปของพี่น้องชาวอำเภอแวงใหญ่นะครับเอามาขายนะผมซื้อมา2ตัวก็150 บาทอุดหนุนมานะฮะ อันนี้คือวัตถุดิบหลักนะครับเดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะครับแบบนี้ ทีนี้เราจะ เอามาห่อใบตองกล้วยนะครับตัดอย่างนี้เลยฮะ ปึ๊บ ดึงออกนะแบบนี้ ทีนี้ก็ เราจะใช้ด้านนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยห่อเลยเนี่ย อย่างนี้ นะครับ จะห่ออย่างนี้ พับไปปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ หมุนเลยปึ๊บ ปึ๊บ นะครับทีนี้เอาตัวนี้มา วางไว้อีก นะครับ ห่อไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ตัดออกก่อน ปึ๊บ แล้วก็ ห่อไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้พับเข้ามา อย่างนี้ครับ นี่คือวิธีการห่อนะฮะก็จะไปปิ้งบน เตาถ่านนะครับได้ตัวหนึ่งนะครับ ห่อถือว่านี่ ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเอาเนี่ยฮะเจ้าปลาส้มปลาตะเพียนไร้ก้างเนี่ย เอาไป ย่างบนเตาไฟร้อนๆนะมันก็จะกลิ่นมันจะหอมแบบหอมใบตองนะฮะที่มัน น้ำของปลาส้มมันก็จะหยดติ้ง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 ลง เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไง
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to
ก็ก่อไฟเรียบร้อยนะฮะนี่ก็เป็น เตาย่างแบบบ้านๆเราทำง่ายๆอันนี้ก็คือปลาส้มนะครับที่ห่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะ เราก็จะห่อแบบง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากใบตอง มัดดีๆเคี่ยนดีๆครับปลาส้มอยู่ในนี้นะครับทีนี้ก็เราจะค่อยๆย่างไปเรื่อยๆนะฮะไม่เร่งรีบก็จะเอาวางนะฮะเตาใส่ของเราก็จะวางอย่างนี้เลยครับ วางไปเรื่อยๆท่านแฮม ปลาส้มนะเดี๋ยวพอปล่อยปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มไหม้ใบตองนะฮะ
อืม
กลิ่นความร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้ น้ำปลาส้มเนี่ยมันคุกรุ่นนะฮะอยู่ในใบตองแล้วก็ด้วยความหอมของใบตองเนี่ยมันก็จะนะฮะเป็นขั้นตอน เดี๋ยวเราจะมาดูก็อาจจะใช้เวลาสัก 30 นาทีนะฮะน่าจะได้แล้วมาเปิดดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ไป
Believing, got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need
ก็ในระหว่างที่เรากำลังปิ้งปลาส้มอยู่นะฮะเราก็จะมาทำแบบเขาเรียกอะไรเป็นเครื่องเคียงพริกแห้งเดี๋ยวมาทอดฮะมาดูฮะ ตามมาครับ นี่ ปึ๊บ เฮ้ยคุณจะบังไฟดิคุณอยู่มุมนั้น ปึ๊บ นี่พริกครับน้ำมันร้อนๆ ใส่ลงไป คั่วก่อน คั่วพริกคั่วพริก นี่เลย คั่วพริก ใส่น้ำมันไปแล้วนะฮะนี่ฮะกรอบกรอบ คั่วไป <coughs> ทอดพริกเขาเรียกทอดพริก เพราะเราก็จะเอาพริกเนี่ยเวลาที่เราแกะปลาส้มมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาพริกเนี่ยไป กินเคียง อร่อยแน่นอน ดูกันนี่ นี่เลยคั่วพริกคั่วพริกจริงๆต้องมีใบมะกรูดนะแต่ว่า มันมืดแล้วไม่เห็นหุ่ง
And I'll still be winning. I can feel the blood creeping up.
เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้ปลาส้มห่อใบตองของเรานะฮะย่างไปประมาณสัก2 ชั่วโมงนะฮะกับไฟร้อนๆตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับมาฮะตามมาดูฮะ เราจะแกะออกกันครับ นี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้ ห่อใบตองแบบนี้ครับ โอ้โห เราย่างแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่ง อย่างนี้ฮะอย่างนี้ครับ แกะออก ใบตองอู้พี่น้องเอ้ยใบตอง หอมหอมใบตองครับหอมใบตองครับ
ปิ้งส่งปะตัวเดียวไหม
นี่ ปลิ้งปลาส้ม
4 โมงกูไม่รู้ว่าแกงไก่เจ้าของตัว
ปลิ้งปลาส้มนะโอ้โห ดูครับ นี่ อันนี้คือไข่ล้วนๆนี่ครับโอ้เป็นไข่เข่าล้วนๆครับหางขาดนี่ เดี๋ยวที่นี่ผมจะ นี่ฮะ ใช้วิธีแบบ บ้านๆครับพี่น้องครับปึ๊บแบบนี้ อันนี้ก็ไส้นี่ครับปึ๊บเข้าไปนี้ อ่ะบาดที่นี่ตามมาครับพี่น้องครับ นี่ครับปลาส้มปลาส้มเราจะเสิร์ฟแบบนี้เลย ห้องจะเสิร์ฟแบบนี้ ห้องก็สีว่าง มาครับน้ำมาครับน้ำมา น้ำมาครับ เราก็จะไฟมาไฟมากองมา นี่ครับ เอาหางลงนั่นสิครับปลาส้มเราก็จะปึ๊บ
โอ
หางคนละทาง
้ยผสม
นี่ครับ
บักฮามึ
ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับนี่
ง
<laughs> ทีเด็ดนี่ครับหัวพริกกระเทียมเรียบร้อยนี่ครับนี่ครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้เนี่ย เครื่องเคียง
ที่เด็ดอยู่แกงไก่กูนี่
ว่างเลยครับ โรยลงไปโรยลงไปอย่างนี้ครับ
ตัวหลายๆมึงกินบ่หมดบักฮามึง
เรื่องเสีย
กู
เรื่องเสียครับ
ด่ามึง
อัน
ตัวหลายเหรอ
ผู้ได้เปิด YouTube ครับอัน <laughs> ผู้ได้เปิด YouTube ปิดนะครับเนี่ยนี่ครับอย่างนี้โอ้โหเบิ้งมันเนี่ยเบิ้งครับพี่น้องครับอันนี้ไปดีครับ คุณดูครับ ดูครับดูครับ นี่ครับ ไข่ล้วนๆครับ <laughs> ไข่เขาล้วนๆครับ โอ้โหนี่ครับปลาส้มแล้วเนื้อมันอย่างเงี้ยฮะคุณผู้ชมฮะ นี่ครับโอ้โห
มึงตัวเนี่ยกระดอกกระเดียดเถอะ
อดไม่ได้ที่จะชิม วิธีการเนี่ยฮะวิธีการกินอย่างนี้ครับ
แต่มึงดู
นี่ครับมาครับอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับดูครับอย่างนี้ครับนี่ฮะ อร่อย บอกว่า รสชาติมันจะกลมกล่อม เพราะปลาส้มเนี่ยมันจะเป็น จากปลาตะเพียนนะเขาบังเลยพี่น้องเขาจะเอากรีดจีนแล้วเอากลางมันออกอย่างดีครับ แล้วก็เอาไว้เอาข้าวเหนียวเนี่ย ใส่เข้าไป มันก็จะให้ปลาเนี่ยมันสมนะครับ ของโอท็อปนะฮะของพี่น้องชาวอำเภอแวงใหญ่นะฮะขอนแก่นเรานี่แหละผมไปอุดหนุนมานะครับร้านแม่เฒ่าคือเขาแหละครับอุดหนุนมา ก็ ใครที่สนใจก็ ไปดู <laughs> ที่ศาลากลางจังหวัดนะครับปานนี้คือจะเลือกกันนั่นแหละ ฝนเท่าตกนะครับก็เป็น สีสันนี่ครับดูนี่ครับดูแขกผมเนี่ยนี่ดูครับ ครับ พี่น้องบ้านเขาครับทางใดบุนี่หิวของมาเสียพวกเลยเอิ้นกินของครับเบิ้งโอ้โหอ่ะ เอาละพอจากกันเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันไหมครับสวัสดีครับ
From the heathens, got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' Feed 'em if you're coming for me. Hope you're ready for a demon.